ครับชาวฮิโรชิมาและคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดี ปีใหม่นะครับ ปีนี้ก็ฝากตัวอีกปีหนึ่งด้วยนะครับ ปีนี้ผมก็อยากจะพาคนต่างชาติหลายๆชาติไปในที่ต่างๆนะขอให้ทุกท่านติดตามรอชมต่อไปด้วยนะครับ และแขกรับเชิญในวันนี้ของรายการเราจะเป็นชาวอะไรนะแขกคนแรกของปีใหม่เลยนะครับเนี่ยนี่ก็ปี สองพันสิบห้า แล้วแขกคนแรกของปี สองพันสิบห้า จะเป็นคนแบบไหนกันเอ๊ะ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ โกหกใช่ไหมอ่ะปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ว้าว สวยด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไทยเหรอสวัสดีครับคนไทยเหรอครับ
ค่ะ โอ้ชิบาตะ
ครับชิบะตะเอ่ออายุเอ่อเออชื่ออะไรครับ
บีมค่ะ
คุณบีม
ค่ะ
พูดญี่ปุ่นเก่งจังครับ
<laughs> ยังไม่เก่งแล้วค่ะ
จริงเหรอครับคุณบีมคนไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้มีคนน่ารักน่ารักมาสักทีนะ จริงๆแล้วรายการนี้นะส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายตัวบึกบึนทั้งนั้นเลยล่ะครับ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอคะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงมานะครับทำไมถึงได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นล่ะครับ
คือว่ามาเรียนต่อปริญญาโทนะคะ
โอ้มาเรียนที่นี่เหรอครับเรียนอะไรฮะ
ค่ะ ก็ศึกษาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ยอดเลยนะ
เรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่หรอกเก่งออกนะครับ
<laughs> ไม่แล้วค่ะ
มาญี่ปุ่นกี่ปีแล้วฮะ
เอ่อ ประมาณปีครึ่งค่ะ
แขกรับเชิญต่างชาติของเราในวันนี้มาจากประเทศไทย คุณบีม ถึงจะเพิ่งมาญี่ปุ่นได้แค่ครึ่งปี แต่ก็พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก ชื่อจริงว่าสิทธารัตน์คุณพ่อและคุณแม่นั้นตั้งชื่อเล่นให้ว่าบีม ซึ่งมีความหมายว่าส่องแสงสว่างสดใส ปัจจุบันศึกษาชั้นปริญญาโทปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยโตเกียวกาคุเกะไม่รอช้าเราขอไปดูที่พักคุณบีมกันเลย ห้องที่น่ารักสมกับเป็นผู้หญิงนี้ ค่าเช่าเดือนละ สี่หมื่นสี่พัน เยน และคุณบีมอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวค่ะ
คุณบีมาทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
มาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ชอบภาษาญี่ปุ่นเหรอครับ
ชอบมากเลยค่ะ ตอนที่อยู่ชั้นป หนึ่งชอบโดราเอมอนมากๆเลย ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองตั้งแต่นั้น
คุณบีมซึ่งชื่นชอบการ์ตูนญี่ปุ่น อย่างโดราเอมอนและเซเลอร์มูน และตอนนี้ก็มีเรื่องที่คุณบีมตั้งใจทำอยู่ด้วย
ชอบเพลงอนิเมะค่ะ ชอบร้องเพลงด้วย
เพลงอนิเมะเหรอครับ
ค่ะ เพลงประกอบการ์ตูนค่ะ ประมาณนั้น
จริงๆ แล้วคุณบีมีความสามารถถึงขนาดได้เข้ารอบสุดท้ายการประกวดร้องเพลงอนิซองกลางปีของประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ เจ็ด จากผู้สมัคร หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ คนมาแล้ว
君が最後まで心からありがとう叫んでたことしねえダーリンね
และความฝันของคุณบีมผู้ชื่นชอบการร้องเพลงญี่ปุ่นคืออะไรกันนะ
まで
อนาคตก็จะกลับเอ่อกลับประเทศไทยและตั้งโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นของตัวเองค่ะ
ねえダーリン
โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเหรอครับ
ค่ะแค่เล็กๆอะนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ
もう誰か片付けるの。
ประเทศไทยบ้านเกิดของคุณบีมนั้นเป็นประเทศที่กว้างและมีภูมิอากาศอบอุ่นทำให้สามารถส่งออกข้าวไปได้มากที่สุดในโลก และในวันนี้คุณบีมอยากจะไปที่ไหนกันคะ
วันนี้อยากไปที่มิยาจิมะค่ะ
ทำไมถึงอยากไปมิยาจิมะล่ะครับ
เอ่อในวันปีใหม่ของญี่ปุ่นผู้คนจะไปไหว้พระกันใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ฉันก็อยากไปสัมผัสวัฒนธรรมแบบนั้นของญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วปีใหม่ไทยเขาทำอะไรกันบ้างครับ
ปีใหม่ของไทยผู้คนก็จะไปวัดกัน
อืม
ไปไหว้พระขอพรและทำบุญตักบาตรกันค่ะ
อ๋อตักบาตร
ค่ะ คือ
คือ
การถวายอาหารให้พระนะคะ
โอ้ รู้คำศัพท์ดีกว่าคนญี่ปุ่นอีกนะครับตต
<laughs>
ตักตักบาตรเหรอ
ตักบาตรถูกไหมคะ
ผมก็ไม่รู้นะ เพิ่งเคยได้ยินคำว่าตักบาตรเนี่ย
งั้นเหรอคะ
แล้วยังมีอย่างอื่นที่อยากทำอีกไหมครับ
อยากเห็นหน้าหนาวของญี่ปุ่นค่ะ
อยากเห็นหน้าหนาวของญี่ปุ่น
ค่ะ
ฤดูนี้มีแต่ของอร่อยอร่อยนะ
อยากทานจังเลยค่ะ
อยากทานเหรอ
ค่ะ
ดีจังนะ ผมกลายเป็นคุณลุงไปซะแล้ว วันนี้จะจัดให้ทุกอย่างเลย <laughs> งั้นเราไปมิยาจิมะหาของอร่อยทานกันนะครับเอาละงั้นไปกันเถอะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นคุณลุงไปแล้ว จะจัดให้ทุกอย่างถือเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ
เอาละค่ะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปยังเกาะมิยาจิมะกัน จริงๆแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่คุณบีมมาที่เกาะแห่งนี้ และวันนี้จะมีเรื่องสนุกอะไรรออยู่บ้างนะ
โอ้ วันนี้ก็มีกวางด้วยนะ โอ
ค่ะ
้ เอ๊ะสวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่ยอดเลยอะทุกคนสุดยอด
เอ้ย
ขอบคุณนะครับ
ยินดีมากยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
บอกว่ายินดีต้อนรับ แต่ว่าไม่ใช่คนมิยาจิมะนี่นะฮะ
ค่ะ
มาจากไหนกันครับ
อิวาคุนิค่ะ
อิวะคุนิ
ค่ะ
เมื่อว่าคนนี้
ค่ะ
คนนี้ชื่อคุณบีมาจากเมืองไทยนะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
งั้น
ตัวเล็กค่ะโชค
ค่ะ
ขอตัว
ดีนะ
โชค
ไปสนุก
คะ
ดีนะคะขอให้โชค
ก่อนนะครับผม
ค่ะ
ดี
ขอบคุณครับ
โชคดีจ้า
อ่าน่ารักนะ
ยอดเลยนะคะ
ใช่ เขารู้คำทักทายด้วยนะ เขาทักภาษาไทยมาดีใจไหมครับ
ดีใจสิคะค่ะ
นั่นน่ะสินะ ฮะ เอ้ย กลิ่นหอมมากเลยอะ
ชอบบรรยากาศมากๆเลยล่ะค่ะ สมเป็นญี่ปุ่น สมเป็นญี่ปุ่นมากๆเลย
อ๋อ อ่านั่นสินะแต่ว่าที่ไทยก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ มีของขายตามทางอะ
พอพูดแบบนั้นมันก็จริงอะนะคะ
<laughs> มีแผงลอยใช่ไหมล่ะเนาะเออนั่นนั่นนั่นอะไรอ่ะฮะ ไอ้หอยนางรม
บรรยากาศอบอุ่น
เฮ้ยอยากกินหอยนางรมจังนะ
ว้า ว หอยนางรม
ชอบหอยนางรมเหรอฮะ
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลย
งั้นกินกันไหมล่ะนะขอหนึ่งไม้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะปรุงรสด้วยเหรอครับ
หอยนางรมปรุงรสค่ะ
ว้า
โอ้ เหรอ
ว ทานครั้งแรกเลยนะคะ
อันนี้อร่อยนะ ฮะ ชอบอาหารญี่ปุ่นไหมครับ
ชอบค่ะ
อ่า
ทานได้ทุกอย่างเลย
ชอบอะไรครับ ข้าวญี่ปุ่นนะครับ
อาหารญี่ปุ่นน่ะเหรอคะ
อืม
เมนไทโกะค่ะ
เมนไทโกะ
<laughs>
ได้แล้ว
เมนไทโกะ
ขอโทษที่ให้
อ่าอ่านี่นี่นี่
อ่
รอนะ
รับเลยฮะ
าค่ะ
คะหนึ่งไม้ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ ทานได้เลย
ว้า
อ่า
ว
เอาเลยฮะ แต่ระวังด้วยอย่าให้มันหยดใส่ชุดนะ
ค่ะทานแล้วนะคะ
อืมอืม
อืม
เป็นไง
อร่อยจัง
อร่อยนะ
อืม
ดีใจจังอร่อย
อร่อยมากค่ะ
อร่อย อร่อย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 
อร่อยมากเลยนะคะ
อยากทำอะไรอีกครับบอกเลยฮะ
อยากทานอันนี้ค่ะ
อ่ะ ขนมโมเมจิมันจู
ค่ะ
หวัดดีครับผม เอาละเข้าข้างในดีกว่านะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณชิบะตะหันมาหน่อยค่ะ
ฮะครับ
อ่า ขอบคุณค่ะนะคะ
ฮะขอบคุณครับ <laughs> ครับ เอาล่ะมากินกันดีกว่านะโมเมจิมันจู เอาไหนดีครับ
ค่ะ
มีถั่วแดงมีครีมแล้วก็มีชีสนะครับ นี่อันนี้เป็นชีส
อยากลองทานชีสดูค่ะ
ใช้เวลาสามนาทีนะคะ
ค่ะ
หนึ่งนี่พูดยังไงครับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะฮะว่างั้นเหรอครับอ่ะเท่าไหร่นะสาสาอาละ
สามค่ะ
สามอ๋อสาม
สามสาม
สามอ่านสามแล้วนาทีล่ะ
สามนาที นาที
นาที
ค่ะ
งั้นก็สามนาทีรอสามนาทีนะ
สามนาที สามนาที
อ๋อค่ะ
ครับ โอเคเข้าใจแล้ว
อันนี้มีแค่ในฮิโรชิมาเหรอคะ
ฮิโรชิมาเหรอ
อืม
เออแน่อยู่แล้วทานได้เลยครับ
อืม อร่อยค่ะ
ยังไม่ถึงไส้เลยนะ <laughs> ชมแล้ว
<laughs> ด้านนอกก็อร่อย
เหรอด้านนอกยังอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงไส้เจอไส้หรือยังฮะ
อืม เห็นชีสแล้วค่ะ
ยังร้อนอยู่นะครับไม่ต้องรีบนะครับ เป็นยังไงบ้างหืม
อืม อร่อย
อร่อยโอเค
เป็นรสแปลกใหม่ดีค่ะ
อืม
เพิ่งเคยทานแบบนี้
เอาละครับ ถ้างั้นตอนนี้เรารอคุณบีมทานกันก่อน คุณบีมจะทานจนหมดเลยนะครับ ไม่มีเหลือเลย หมดเกลี้ยงไหมโชว์หน่อยครับ อร่อย
อร่อยค่ะ
นะ อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ยอดเลยนะ ส่วนใหญ่ทานคำเดียวก็จะบอกว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว แต่อันนี้ทานหมดเกลี้ยงเลยจริงใจมากๆ
<laughs> ค่ะ หมดเลยค่ะ
<laughs> คนอื่นก็จะมาชวนผมทานด้วยนะ
ขณะที่กำลังเดินเล่นในมิยาจิมะกันอยู่นั้น คุณบีมก็สังเกตเห็นรถลาก ยานพาหนะดั้งเดิมของญี่ปุ่น
อยากลองนั่งดูไหมครับ ไหนๆก็มาแล้ว
อยากลองค่ะ ไม่เคยนั่งเลยนะคะ
เฮ้อไม่เคยนั่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ชิลจังเลยนะคนเนี้ยเขาอยากจะถ่ายนะครับ
อ๋อเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอืม
โพสท่าด้วยค่ะ
<laughs> ครับนี่ครับ
เอ๋ให้โพสท่าเหรอ ไม่ใช่บีมจังเป็นคนโพสหรอกเหรอ
อ่าเชิญครับ
<laughs> อ่ายอดเลย ผู้ใหญ่นั่งได้สองคนใช่ไหมครับ
อ่า ครับความปลอดภัยมาก่อนคาดเข็มขัดด้วยนะจ๊ะ
อืม
โอ้ดีจังดี
นี่เลย
ขอบคุณค่ะ
จัง
อ่า
มีแต่เข็มขัดที่สมัยใหม่นะครับ
ขอประทานโทษนะครับขอโทษนะครับอ่าขอประทานโทษนะครับ
โอ้โห modern
ช่วยพาไปที่ที่มีของอร่อยๆหน่อยได้ไหมคะ อยากไปค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วครับอืม
ค่ะ
ไปหาของอร่อยอร่อยกิน
ออกรถนะครับ ไปหาของอร่อยๆกันนะครับ
โอเค
สนุกจัง
อะฮะ
อืม
เล
<laughs>
ย
บรรยากาศดีนะครับ
ครับ
ไปแล้วนะครับ กินของอร่อยกัน เอ๊ะ วิ่งเข้าในตรอกด้วยนี่นะ ดีจังเลยนะ
ครับแถวนี้เรียกว่ามาจิยะนะครับ
มาจิยะเหรอ
ครับ
จำไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ย่านมาจิยะ รู้สึกเก่าแก่ดีนะคะ
ครับที่นี่เคยเป็นถนนหลักของมิยาจิมะในสมัยเอโดะนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อืมครับ
เอาละค่ะ คนลากรถพามาถึงร้านที่แนะนำแล้ว
ครับที่นี่นะครับของอร่อยๆร้านขนมปังโอฮิสมะ
ว้าว ที่นี่คือที่ไหนเหรอคะ
ขนมปังของที่นี่อร่อยมากนะครับ
ว้าว
อยากให้ลองทานดูนะครับ
มีแค่คนในท้องถิ่นถึงจะรู้สินะครับ
นั่นสินะครับอืม
เข้าไปชมได้ไหมฮะ
โอ้อยากเข้าไปชมก็ได้เลยครับ
เอาบีมจังเชิญเลย
อ๋อค่ะ เข้าแล้วนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ว้าว หอมจังเลยร้านเนี้ยโอ้ยหอมมากๆเลยอ่ะ
หอมจังเลย
หอมจริงๆนะเนี่ย
ว้า รู้สึกหิวมากเลยค่ะ
หิวแล้วเหรอ เออเขามาจากเมืองไทยนะครับ
อ๋อ
คนนี้ฮะ
อ้อไทยเหรอครับเออพูดยังไงนะ
คนไทยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าใช่ไหมครับ
เอ่อ นั่นแหละครับเอ่อ
<laughs> เออครับ
อยากจะทานอะไรดีครับ
มีอันไหนแนะนำบ้างไหมคะ
เอออันแนะนำก็มีเอ่อที่อยู่ด้านหลังนั่นนะครับขนมปังเมลอนของเซโตะเป็นขนมปังที่ทำเป็นลายโทริอิของมิยาจิมะนะครับเพราะว่ามีชื่อเสียงมาก
อ่าอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ว้าวจริงด้วยนะ เป็นทรงโทริอิ ขนมปังเมลอนน่ะจะมีเส้นแบบนี้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าอันนี้ต่างไปนะ เห็นไหม ซื้ออันนี้แหละ เอาอันนี้เลย แต่รู้สึกว่าโทริอิมันจะเอียงไปทางซ้ายนะครับเนี่ย
อ๋อตั้งใจทำครับ
เอ๊ะทำไมเหรอครับ
คือเป็นมุมเวลาที่มองมาจากทางฝั่งนะครับก็เลยทำเป็นมุมนั้นนะครับ
อื
ร้านก็อยู่ในมิยาจิมะอยู่แล้ววัตถุดิบก็ใช้ของจากเซโตะในไข่แล้วก็ใช้วิธีทำแบบเฉพาะของมิยาจิมะเลยนะครับเนี่ยครับโดยเฉพาะเลยครับ
ม อืม แบบมิยาจิมะเป็นแบบไหนเหรอครับ
ก็อย่างไฟของร้านนะครับเป็นไฟในมิยาจิมะที่ไม่เคยดับเลยตลอด
อืม
หนึ่งพันสองร้อย
อืม
ปีนะครับ
จริงเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ก็ ฟังเขาเล่าไว้อีกทีนะครับ
ไม่ดับถึงพันสองร้อยปี แล้วมันอยู่ที่ไหนเหรอครับ
เออที่บริเวณยอดเขานั้นมีหอเลคาโดที่มีไฟที่ไม่เคยดับอยู่นะครับ เป็นไฟที่พระอาจารย์โคโบจุดตอนที่กำลังฝึกตนแล้วก็ยังคงเหลืออยู่ จึงได้ขอไฟนั้นมาใช้เป็นต้นไฟของมาคิงาวะนะครับ
เอ๊ะไม่ดับตั้งพันสองร้อยปีชนะ
ทำไมล่ะคะ
นั่นสิทำไมกันนะ
ก็นั่นน่ะสิครับ
เออถามอะไรอย่างนั้นเนาะ
อืม
อืมไม่รู้จริงเปล่า
นอกจากนี้เชื้อเพลิงที่ใช้อบขนมปังก็เป็นวัตถุดิบที่เหลือมาจากโรงงานทำทัพพีตักข้าวที่เป็นสินค้าของจังหวัด ร้านนี้จะเป็นร้านขนมปังทำมือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในมิยาจิมะ
ทานแล้วนะคะ
ครับ
อืมอืม อร่อย
อร่อยเหรอ
อืมค่ะ
แหมรสชาติก็อาจจะเหมือนขนมปังเมลอนทั่วไปนะแต่ว่ามีลายโทริอิของมิยาจิมะอยู่ด้วยนะดีจังนะคุณบีม
อร่อยกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ
อร่อยกว่าเดิมโอ้ยเก่งจังเนาะ ทานเก่งจังสาวไทยเนี่ย คนไทยกินเก่งเนี่ย
ก็มันอร่อยนะคะ
ทานหมดแล้วแงติดเสื้อนะครับ
โอ้เต็มเลย
ปีใหม่แรกที่อิ่มอกอิ่มท้อง เดี๋ยวคุณบีมจะได้ไปที่ศาลเจ้าอิคุซึชิมะที่เป็นมรดกโลกตามที่หวังไว้
เอาละเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ที่นี่เป็นมรดกโลกและตัวเกาะเองก็เป็นมรดกโลกด้วยนะไงล่ะไงล่ะสวยจังเลยนะ
ค่ะ
เอาละครับ
ค่ะ
ชำระล้างมือที่นี่นะครับ
มีวิธีล้างไหมคะ
มีครับรายการนี้พามาที่นี่หลายครั้งจนผมจำได้แล้วล่ะ มาล้างมือกันหลายครั้งเลยล่ะ รับรองเดี๋ยวพาไปถูก
ไทยจริง
คนไทยนี่
อืมภาษาไทยนะ
คนไทยค่ะ
ไทยนะ
สวัสดีค่ะ ทำไมพูดไทยได้อะคะ
คนไทยค่ะ
อ้าวคนไทยเหรอคะ
เอ๊ะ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 คุยอะไรกันเหรอครับ
เขาถามว่าทำไมพูดไทยได้เลยบอกว่าเป็นคนไทยค่ะ
อ๋อคนไทยคนไทย แหมภาษาไทยเนี่ยมาถึงที่นี่เลยเนาะดูสิ หยิบที่ตักมา ก่อนอื่นตักมาหนึ่งตะบวยนะครับ แล้วก็ล้างมือซ้ายอย่างนี้ แล้วก็ล้างมือขวา อ่าจากนั้นก็เทใส่มือซ้ายอีกที แล้วทำงี้ พูด
อ่ะไม่ได้ดื่มใช่ไหมคะ
ไม่ดื่ม
เอ๊ะทำให้ดูอีกทีได้ไหมคะ
แค่นี้น่ะเงี้ยเงี้ย
อ๋อโอเค
ทำงี้
อืม
อุ้ยตาย คงหิวน้ำเนาะดื่มเข้าไปเยอะเลย นิดเดียวก็พอแล้วครับ โอ้โห คนไทยนี่
พระเจ้าแห่งทะเลนะคะ
พระเจ้าแห่งทะเลครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่สร้างเนี่ยคงจะมีน้ำทะเลเข้ามาแบบนี้ทุกวัน
ตอนที่สร้างน่าจะทำได้ลำบากนะคะ ที่แบบนี้อะ
ใช่แล้วล่ะ อ้าวยิ้มนะ จะกดถ่ายรัวเลยนะครับ โอ้โห action เป็นชุดเลย
ขอบคุณนะคะ
ทำไมไม่ถ่ายรูปคู่กันบ้างเนาะเหงาจังเลย
คุณบีมไหว้พระปีใหม่เสร็จแล้ว ต่อไปก็เสี่ยงเซียมซีผูกคำขอพรเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ
ใส่คำอธิษฐานลงไปแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ขออะไรเหรอเรื่องที่อยากได้นะครับ
เอ๊ะ ความลับอะ
อ่าความลับเหรอ
<laughs> ถ้าบอกไปเดี๋ยวจะไม่สมหวังนะคะ
โอ้ยเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง งั้นบอกใบ้นิดนึง
อ่า ก็ขอให้เรียนจบนะคะ
เอา <laughs> เลยรู้หมดเลยเนาะ
<laughs> เอาเผลอบอกไปหมดเลย
คุณบีมพยายามเข้าเพื่อเรียนจบตามที่หวังไว้นะคะ หลังจากนี้ไปเราจะไปตามหาของที่ทานได้ในช่วงฤดูนี้เท่านั้นกันค่ะ และที่ต่อไปก็คือบริษัทการประมงที่อยู่บนฝั่งเกาะมิยาจิมะที่แห่งนี้จะมีของอร่อยๆอะไรรออยู่นะ เมื่อเข้าไปถามท่านประธาน ท่านก็เชิญเราเข้าไปด้านใน
เอ๊ะเรือ
เรือครับ
เรือนี่นา
ขึ้นไหวนะครับอ่ามามามาค่อยๆเดิน
ค่ะ น่ากลัวจังนะคะ
ช่วงขอดูรูปแบบไม่ทันตั้งตัว วันนี้มาที่เขตนากาคุเมืองฮิโรชิมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะขอดูรูปถ่ายที่ชาวต่างชาติมาถ่ายในประเทศญี่ปุ่นกัน และนี่คือคุณโทมัสและคุณแบร์ที่มาจากนอร์เวย์ รูปแรกที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นก็คือรูปนี้
นี่เป็นเนื้อวัวโกเบครับว่ากันว่าถ้าอยากทานเนื้อโกเบต้องที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเอ่อเคยได้ยินมาบ้างครับ
อ๋อค่ะ
มีคนเคยบอกผมว่าต้องมาลองให้ได้
ค่ะ
ถ้ามาญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
ที่ประเทศนอร์เวย์เนื้อวัวนี่ดังมากได้ยินว่าเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย
รูปต่อไปก็คือรูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายในโรงแรมเก่าแก่ที่ทั้งสองคนเข้าพัก สวมชุดยูคาตะและนั่งพับขาดื่มชาเหมือนคนญี่ปุ่นไม่มีผิดเพี้ยน แล้วอีกชุดหนึ่งทำไมถึงไม่ใส่ล่ะคะ
กิโมโนนี่มีวิธีพับแบบพิเศษนะครับ มันน่าสนใจมากเลยแล้วผมก็เก๊ๆกังๆ
อ๋อค่ะ อืม
หาวิธีไม่รู้ว่าต้องเริ่มแกะจากตรงไหน มันงงมากเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
และนี่คือคุณแบร์ที่ต่อสู้กับชุดในที่ที่คาดไม่ถึง คุณบีมผู้อยากลิ้มรสชาติของฤดูหนาว บนทะเลนั้นจะมีอะไรรออยู่บ้างนะ
ดูทางนี้หน่อยนะครับ
อ้า นี่
<laughs>
เป็นสัตว์เหรอคะ
มันเป็นสัตว์ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตน่ะนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีชีวิตนะ เออตัวอะไรเนี่ย
อืมใช่
เอ๊ ยยังมีชีวิตอยู่เหรอคะ
ยังมีชีวิตอยู่แน่นอน มันก็คือปลิงทะเลนะอาศัยอยู่ที่ก้นทะเลนะครับ
อ๋อ
เจ้าปลิงทะเลพวกนี้มันกิน สาหร่ายหรือทรายเพื่อดำรงชีวิตนะครับ
ปลิงทะเลรสชาติของฤดูหนาว จริงๆ แล้วแม้แต่บริเวณทะเลรอบๆเกาะมิยาจิมะก็หาจับได้เช่นกัน แบ่งออกได้ตามถิ่นที่อยู่อาศัยเป็นสีแดงสีฟ้าและสีดำสามชนิด อืม เท่าที่ดูแล้วก็น่ารักละมั้ง
เออแบบรูปร่างมันแปลกดีนะคะ
ใช่แล้วล่ะ <laughs> ดูสิครับ ชอบเมนไทโกะใช่ไหมครับ คิดว่าเป็นเมนไทโกะที่สีดำๆและแข็งก็ได้นะครับ <laughs> มโนว่าเป็นเมนไทโกะสีดำแข็งๆคงจะไหวนะฮะ
นิ่มค่ะ
นิ่มเหรอ
มันนุ่มๆนะคะเหมือนมันจะ
อ๋อ
ครับครับใช่แล้ว
เหมือนมันจะระเบิดได้เลยที่ตรงท้องของมันนะคะ
อ่า อ่าครับอ่าส่งมาส่งมาส่งมา
อ๋อเหรอ อ้าวดูพอแล้วเหรอ
อ่าลองทานไหมครับ
เอ๊ะ
อ่า
ถึงคุณบีมจะดูกังวลนิดหน่อย แต่ก็จะลองทานดู
จะหั่นพอดีพอดีนะครับ
โอ้ยจริงเหรอครับเนี่ย
อ่า เอาละเอาละแป๊บหนึ่งอ่าลองดูไหม
หั่นงี้เลย ครับ ใช้มีดเป็นนะ
ค่ะ
ลองลองทำไหมฮะ
ค่ะเป็นค่ะ
โอเคนะคุณบีม
อย่าทำกล้ากล้ากลัวกลัว เออใช่ใช่ใช่
อ่ะแข็งซะแล้วค่ะ
อย่างนั้น เอออย่างนั้นล่ะอย่างนั้นล่ะถ้าหั่นมันจะแข็งนะครับ
เป็นสัตว์ที่น่าทึ่งนะครับ
จะต้องแล่ให้บางกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
ตอนที่แตะๆยังนิ่มอยู่เนาะ แต่พอจะหั่นเท่านั้นแหละแข็งเลย
ปลิงทะเลสดๆที่แล่มาใหม่ๆ แน่นอนว่าคุณบีมเพิ่งจะเคยลองทานเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวขอทำใจนิดนึงนะคะ จะลองทานแล้วนะคะ อ่า
เป็นไงฮะ ไม่ค่อยมีรสชาติใช่หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับ
อืมรสของทะเลนะคะ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ก็อร่อยดีค่ะ
<laughs> อร่อยเหรอ ไม่จริงมั้ง
อืม
<laughs> ชอบรสทะเลเหรอ
ฉันฉันชอบรสเค็มๆนะคะ
อืมอ๋ออืม
ค่ะ
ต่อไปเป็นปลิงทะเลทานกับซอสพอนสึหัวไชเท้า
เสร็จแล้วเหรอครับ
อ่าใช่ใช่
อ๋อดีจังเลยนะ อ้าวขอเชิญทานได้เลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
คุณบีมนั่นแหละทาน <laughs> อีกครั้งจะเป็นอะไรไป เอาเลยครับ เป็นไงครับ
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยขึ้นนะ พอใส่ซอสแล้วรสชาติเปลี่ยนนะครับ
อืม
แข็งหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ได้แต่รสหัวไชเท้านะ
ฮะมีแต่รสหัวไชเท้าซะอย่างนั้น
อร่อยกว่าที่คิดไว้นะคะ
อร่อยใช่ไหมล่ะทำไมกินแต่หัวไชเท้าล่ะ เอาหัวไชเท้ากลบรสชาติในปากใช่ไหมล่ะ แต่ก็นะ คนยังไม่ชินยังไงก็ไม่ชินน่ะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ใช่ไหมครับ
อืม
เอาละ
หลังจากไปศาลเจ้าวันปีใหม่ และได้ลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นแล้ว คุณบีมชาวไทย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมมาดูกันว่าเธอเขียนอะไร ขอดูหน่อยครับ
ค่ะ
โอ้แปลว่าอะไรครับ
ฟินเวอร์คำนี้ค่ะ เอ่อคำนี้ตอนนี้ฮิตในหมู่วัยรุ่นที่ไทยนะคะ ก็คิดว่ามีแค่วัยรุ่นที่เข้าใจนะ
ศัพท์ของวัยรุ่นไทยเหรอ
คำว่าฟินมาจากคำว่า finale นะคะ
ฟินาเล่
ค่ะ แปลว่ารู้สึกยอดเยี่ยมในตอนจบ
อ๋อ
เวอร์ก็หมายถึงสุดๆนะคะ ฟินเวอร์จึงรวมกันเป็นเยี่ยมสุดๆไปเลย ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ
<laughs> ชอบมากค่ะ
ลาก่อนพูดยังไงครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยนั่นมันภาษาอังกฤษแล้ว